สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้พาพี่น้องมา สักการะมาไหว้พระบรมธาตุนาดูนเนาะครับเนาะอำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคามเนาะครับเนาะ ช่วงค่ำๆแลงๆบรรยากาศเย็นสบายๆครับ ย่างมา เบิ่ง มาสักการะบูชาเพิ่นเนาะครับเนาะ เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตเนาะครับเนาะ ท่านใดที่บ่ทันเคยมาก็เชิญมานมัสการนะครับที่ อำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคามครับ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดมหาสารคามครับ ซึ่งในวันที่ แปดถึงสิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปดก็สิมีงานประจำปีนะครับเนาะ เก้าวันเก้าคืนนะครับเนาะ มีมหรสพสมโภชตลอดเก้ามื้อนะครับเนาะ ก็เชิญพุทธศาสนิกชน มา นมัสการมาเที่ยวงานพร้อมนะครับเด้อ เป็นการกำลังจะเริ่มมีการจัดเตรียมงานไว้คร่าวๆเนี่ยแหละครับก็มี จัดเตรียมดอกไม้ ซึ่ง ก็เริ่มจัดไปเรื่อยๆแล้วครับก็เลยมาถ่ายบรรยากาศยามมื้อแลงให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ว่างาน เตรียมความพร้อมมีความคืบหน้าไปอย่างแน่นะครับเนาะ เอาชมกันยาวๆไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับ ตามมาตามมาครับพี่น้องนี่ครับพระบรมธาตุนาดูนครับพระธาตุนาดูนอำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคามครับ ชมกันยาวๆครับ นี่ครับ ถ่ายพี่น้องได้เบิ่งความงามนะครับเนาะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดมหาสารคามนะครับเนาะ มีการจับผ้าจับประดับดอกไม้ตกแต่งนะครับกำลังเริ่มนะครับเนาะ พนักงาน เพิ่นก็กำลังจัดเตรียมดอกไม้ครับมา ประดับตกแต่งงามบ่ครับพี่น้องครับนี่ครับ ดอกไม้สวยๆงามๆครับ ครับยาวไปครับเบิ่งไปเรื่อยๆครับมีหลายสีสันจักหน่อยหลายกว่านี้เด้ครับ อันนี้เป็นแค่เริ่มต้นนิดๆหน่อยๆซื่อ จักหน่อยก็สิมีการจัดเตรียมงานอลังการ ครับ ในเริ่มงานกับวันที่แปดถึงสิบหกกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปดมหรสพสมโภชชมฟรีนะครับเนาะ ซึ่งทุกท่านก็เข้าไปชมใน เพจของพระบรมธาตุนาดูนพระธาตุนาดูนก็ได้ครับว่ามีอย่างแหน่มื้อใดเป็นการแสดงของคณะหมอลำหยังแหน่มี โพสต์อยู่ในเพจเพิ่นเนาะครับเนาะ ก็เรียนเชิญพุทธศาสนิกชนทุกท่านนะครับที่ อยู่ใกล้เคียงหรือว่าอยู่ไกลๆก็ มาสักการะบูชาได้นะครับเนาะที่พระบรมธาตุนาดูนนะครับอำเภอนาดูน จังหวัดมหาสารคามครับเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของ จังหวัดสารคามครับผมครับ นี่ครับก็สิมีต้นโพเงินโพทองครับอยู่ข้างหน้าครับ เราสามารถสลักคำต่างๆนานาลงได้นะครับเนาะ เพื่อเป็นการถวายให้องค์พระบรมธาตุนาดูนเพิ่น ทราบ รู้แจ้งเห็นจริงนะครับเนาะ เราอธิษฐานคำใดก็สิก็สิได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ที่เราเขียนลงไปนะครับเนาะ นี่ครับต้นโพเงินแล้วก็โพอันนี้โพเงินมาอันโพทองครับ เขียนคำอธิษฐานของเราลงไปครับ คำอธิษฐานนั่นก็สิเป็นจริงทุกประการครับ ชมกันยาวๆครับพี่น้องครับ ให้พี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆครับ นี่ครับกำลังจัดเตรียมงานกับมีดอกไม้ดอก ได้ประดับน้ำฐานองค์พระบรมธาตุนาดูนเนาะครับเนาะ นี่เป็นเพียงส่วนเริ่มต้นนะครับบ่ทันได้ถึงมืองานจริงก็สิอลังการใหญ่กว่านี้ครับ อันนี้มีเวลาว่างช่วงแลงก็มาถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับเนาะ ว่าเป็นจั่งใดเนาะครับเนาะ สวยงามประการส่ำใด นี่ครับเป็นการเริ่มต้นในการจัดเตรียมดอกไม้นะครับเนาะ สวยงามบ่พี่น้องครับ จับผ้าสีสัน สวยงามครับพี่น้อง ซึ่งใกล้สิมาถึงแล้วครับวันที่แปดถึงสิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดของทุกปีครับ สิมีการจัดเตรียมงาน นมัสการองค์พระบรมธาตุนาดูนนะครับอำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคามนะครับ ทุกท่านที่เข้ามา เบิ่งมาชมกับ เรียนเชิญ เที่ยวงานนมัสการพระบรมธาตุนาดูนได้นะครับเนาะ วันที่แปดถึงสิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้นะครับเนาะ เก้ามื้อเก้าคืนนะครับมีมหรสพสมโภชตลอด เก้ามื้อเก้าคืน กับเชิญพี่น้องมาร่วมสักการะบูชานะครับเนาะ นี่ครับเป็น คำบูชาสักการะบูชา องค์พระบรมธาตุนาดูนซึ่งเป็นกระเขียนสลักป้ายไว้ ให้พี่น้องได้ท่องได้จดจำในถวายพี่น้องถวายดอกไม้ถวายปัจจัยก็อยู่ในนี้ครับ มื้อนี้อากาศเย็นๆครับก็เลยแวะมาทักทายพี่น้องได้ ถ่ายพี่น้องชมนะครับเนาะ ลมเย็นว่อยๆครับลมบ่ถึงกับว่าหนาวปานใดครับ ก็ถือว่าอากาศเย็นสบายดีครับ นี่ก็เป็นลานเดินกว้าง รอบๆองค์พระธาตุนาดูนเนาะครับเนาะ ซึ่งในงานก็สิมี การฟ้อนรำถวายนางรำต่างๆนานา มีพิธีเปิดอลังการยิ่งใหญ่อยู่บริเวณนี้นะครับ ซึ่งวันที่แปดถึงสิบหกกุมภาพันธ์ก็สิมีการมีงานนะครับ พ่อแม่พี่น้องที่รับชมอยู่นี่สนใจก็ เชิญมานมัสการพระบรมธาตุนาดูน อำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคามได้เนาะครับเนาะ เก้ามื้อเก้าคืนนะครับเนาะ เชิญพี่น้องเด้อครับเด้อ อยู่ทั่วทั่วสารทิศทั่วไทยทั่วโลกครับ งานเพิ่นก็สิเตรียมมีงานขึ้นวันที่แปดถึงสิบ หกกุมภาพันธ์นะครับเมื่อวันที่เปิดนี่อันยิ่งใหญ่อลังการแน่นอนครับ ยิ่งใหญ่อลังการครับ พิธีเปิดครับ ก็เชิญพี่เชิญน้องเข้ามาชมก็มา สักการะบูชาครับเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตครับ เราทำมาค้าขายสิ่งใดก็ขอให้สมมุ่งมั่นปรารถนาครับ ท่านที่เข้ามาชมคลิปก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกกำลังใจที่ติดตามนะครับเนาะ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดความสมความมุ่งมั่นปรารถนา ขอให้องค์พระบรมธาตุนาดูน จง ดลบันดาลให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญอย่าเจ็บอย่าจน ร่ำร่ำรวยเงินทองในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับเด้อ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ ขอให้เฮงปังๆร่ำร่ำรวย ถูกหวยรวยเบอร์ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งภายในมือวันที่สิบหกกุมภาพันธ์นี้เด้อพ่อ พี่น้องป้องไปก็ได้ ครับเอาครับ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ทีมงาน มือใหม่เนี่ยนะครับเด้อก็เว้าบ่ทันคล่องบ่ทันเก่งปานใด ก็เว้าไปเรื่อยครับ ชมไปเรื่อยเนาะครับเนาะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับขอบคุณที่ติดตามด้วยครับสวัสดีครับ